พระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมแม้จะไม่จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังแต่ด้วยผู้สร้างคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีทำให้มีราคาค่านิยมสูงขึ้นตามพระในชุดเบญจภาคี บางท่านเอื้อมไม่ถึงพระสมเด็จวัดระฆังจึงหันมาให้ความสนใจในพระสมเด็จกุวัดบางขุนพรหมเพื่ออาราธนาจัดเข้าชุดเบญจภาคีแทนพระสมเด็จวัดระฆัง โดยเชื่อว่าพุทธคุณไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เป็นที่ทราบกันดีว่าท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตท่านได้เป็นผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังสุดยอดของพระเครื่องเมืองไทย ซึ่งท่านได้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2409 ภายหลังจากที่ท่านได้รับพระราชทานแต่งตั้งเป็นสมเด็จพุทธจารย์และสิ้นสุดการสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2413 ท่านได้สร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไม่แพ้พระสมเด็จวัดระฆังเลยทีเดียว สมเด็จพุทธจารย์โตมักจะจำวัดและเทศนาที่วัดบางขุนพรหมอยู่ประจำทำให้มีความสนิทชิดเชื้อกับเสมียนตาด้วง โยมอุปถัมภ์วัดบางขุนพรหมเป็นอย่างดี ในปีพ.ศ. 2413 เสมียนตาด้วงได้อาราธนาสมเด็จพุทธจารย์โตให้สร้างพระขึ้นมาเพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์ ที่วัดบางขุนพรหม เพื่อไว้สืบทอดศาสนาและไว้สำหรับภายภาคหน้าเมื่อยามบ้านเมืองหรือประชาชนทุกข์ร้อนก็จะได้นำมาไว้ใช้เพื่อขจัดความทุกข์ร้อนเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตจึงอนุญาตและได้ทำการสร้างสมเด็จวัดบางขุนพรหมซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมนำมาให้ได้รับชมกันทั้งหมด10พิมพ์ที่ถือว่ามีมูลค่ารวมมากกว่า100ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยจะมีพิมพ์อะไรกันบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันครับ